ไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตยเฮ้อเฮ้อโอ้ยเหลือไว้ลำเดียว นอกนั้นตัดหมดแล้ว ตัดนี่คือตัด ตอนนะครับ ตัดยอดเพื่อตอนกิ่ง นี่ นี้ เป็นตุ้มตอนที่ถูกตัดไป จำหน่ายจ่ายแจก อันนี้หน่อกินดิบได้ไม่ขมนะครับ ไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตย โอ้อันนี้ลำนี้ไว้ ไว้เลี้ยงกอ ตัดไม่ได้ถ้าตัดนี่งานเข้าเลย